ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะ ก็จะว่าเกี่ยวกับการเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 21 นะคะ ก็วันสอบกลางภาคแล้วนะคะ สอบกลางภาคของเราด้วยนะคะ ต้องเตรียมอ่านหนังสือก่อนแล้วก็สอบกลางภาคของอันนี้ก็คือว่าสอบกลางภาคก็จะเป็นสอบกลางภาคด้วยก็ภูมิใจตัวหนูตัวเราเองนะคะแต่ว่าต้องเตรียมอ่านหนังสือเต็มที่ด้วยนะคะ ก็คือเพราะว่าสอบกลางภาคจะเดือนสิงหาใช่ไหมกลางเดือนสิงหาคมสอบกลางภาคนะคะ ก็ถือว่าเพิ่น <laughs> ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเสียใจที่แรงจริงๆวันนี้อ่านหนังสือเตรียมตัวพร้อมแล้วนะคะแต่ก็อ่านหนังสือเราจะสอบก็จะสอบด้วยนะ คือว่าโดยเฉพาะประทับใจคือว่าทอดแถบอีกด้วยเหมือนได้บ้างซึ่งมาดูสอบอะไรสอบใดสอบหนึ่งนะคะ ก็จะมี <laughs> คือว่าสอบหนึ่งเนี่ยคือสอบในใจแล้วก็สอบในหนึ่งเนี่ยคือเพราะว่าสอบอะไรอ่ะคือแต่ว่ามีสอบมีวิชา ก็ว่ามีอะไรบ้างด้วยก็ วิชาใดนะคะแต่ว่ามี หัวข้อประมาณด้วยไหมว่า สอบเนี่ยก็คือ กลางภาคและปลายภาคของเราด้วยนะใช่ไหม <laughs> ดีใจรู้ว่าด้วยก็คือสอบอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามีอะไรด้วยไปดูสอบกลางภาคไปดูอ่านหนังสืออย่างไรไปดูกันดีกว่าค่ะ มาดูปากกาดำสีม่วงดำสีน้ำเงินดีกว่าเลยค่ะว่าใช้สอบกลางภาคต้องใช้ดินสอโซบีดินสอเฮฟวีใช้ปากกาลบได้และใช้ปากกาธรรมดาอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งสอบนี้นะคะก็คืออันนี้ปากกาสีแดงไว้ขีดเส้นใต้สอบอันนี้สอบอันนี้คือสอบเขาเขียนสอบคอกลางก็ได้สอบอะไรทั้งนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวดีสอบกลางภาคด้วยเป็นที่ธรรมดาด้วยนะคะ ทุกคนก็นี่นะเฮียต้องเตรียมอ่านหนังสือให้เรียบร้อยต้องจดสรุปสอบด้วยนะสรุปสอบสรุปสอบสรุปสอบใช่ไหมคะ คือเพราะว่าสรุปสอบแบบในแบบหนึ่งส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องจะว่าอาศัยอีกอย่างไรบ้างนะคะไว้ใช้อีกทีอีกด้วยดอกนะเนี่ยว่าปากกาของเขาด้วยว่าจะไม่นะบอกไอ้ด้วยนะใช่ไหมปากกานี้น่ารักจะน่ารักจะตายนะคะเพราะว่าปากกานี้ชิ้นนี้ก็น่ารักทั้งนี้เลยนะคะแต่ว่าทั้งอันนี้ปากกาแบบหัวใหญ่นี่ก็เป็นหัวเล็กนิดหน่อยนะคะ ก็ซึ่งอาจจะเป็นมันทับปากกาดินสอด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะต้องอาศัยก็ได้ ซึ่งว่าถ้าหนูใช้อะไรไปเรียนนะต้องใช้ปากกานะใช่ไหม น่าจะใช่แหละก็ใช้ปากกานั้นด้วยนะ คือสดิษแต่ว่ามันเป็นเรื่องราวของเจ้าด้วยก็คือมีอะไรบ้างมีใช้สอบด้วยนี่ประกาศใช้ได้เช่นกัน แล้วจะมาว่าด้วยนะคะซึ่งอันนี้ปากกาด้ามนี้นะคะก็คือ ใช่ไหมปากกาด้ามนี้นะคะ นี่ด้ามละ5 บาทนะคะ ก็คือนี่ปากกาด้ามละ5 บาทก็เหมือนกันนะคะ ก็ไว้สอบกับภาพไว้สอบปลายภาพได้ด้วยนะคะ ซึ่งต่อจากนี้ไปต่อจากด้วยก็คือต่อจากแถวหน้าเมืองไทยด้วยไว้ใช้สอบกลางหลังภาพสอบกลางภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็คือต้องอ่านหนังสือให้เรียบร้อยอ่านหนังสือครบถ้วนทบทวนด้วยก็จะใช้ได้ดี มีสรุปข้อที่น่าสนใจด้วยก็คือสอบด้วย มีวิถีวิถานด้วยก็คือว่าอยู่อาศัยเกาะไปอิสระอีกเช่นกัน ซึ่งมาดูอ่านหนังสือสอบกันดีกว่าคืออ่านหนังสือสอบมีอะไรบ้างหัวข้อนี้ใช่ไหมนะคะ เพราะว่าหนังสือสอบอะไรบ้างนะคะ ตกใจไหมไม่ต้องตกใจขนาดนั้นนะคะ ก็คือหนังสือสอบ การอ่านหนังสือสอบก็คือว่ามีอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะมีทุกที่ทุกเวลาก็ มีอย่างไรบ้างนะคะก่อนว่าหนังสือสอบก็หนังสือสอบก็ได้นะคะ ก็คือว่ามีภาพบรรยากาศของเขาอยู่ตัวเองแล้ว ตกใจใช่ไหมนะคะเพราะว่าหนังสือสอบเป็นหัวข้อจะง่ายนะน่าจะยากหน่อยนิดหน่อยนิดหนึ่งนะคะ ก็ที่ละเอียดรายละเอียดด้วย ต่อไปนี้นะคะ เก็บรายละเอียดของเรานะคะแต่ว่าเก็บรายละเอียดของที่ท่านนะคะว่าซึ่งหัวข้อเยอะจะสรุปเยอะๆไปหน่อยนะคะเพราะว่าสอบกลางภาคและสอบปลายภาคด้วยนะคะ ของเทอม1เทอม2และเทอม3และเทอมภาคซัมเมอร์ด้วยนะคะทุกคนน่าจะใช่แหละว่าซัมเมอร์ซัมเมอร์ใช่ไหมนะคะ ก็คือว่าหน้าที่ทันนะคะ ก็คืออะไรบ้างนะคะจะอาศัยอยู่ตรงกันนะคะ ก็ซึ่งอ่านสรุปแล้วต้องอ่านหนังสือเยอะๆนะคะ ก็หนังสือเยอะหนังสือเยอะๆใช่ไหมคือว่าอ่านหนังสือตรงปกตรงปกหรือไม่ตรงปกก็ได้นะคะ จะเป็นอย่างไรหัวข้อคิดด้วย แล้วน่าจะมีมาตรฐานด้วยนะคะ ของอ่านหนังสือหัวข้อหนังสือจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือว่าหนังสือหัวข้อจะเป็นอย่างไรหนึ่งแล้ว คือหนังสือเนี่ยคือสมุดนี้เล่มนี้จะได้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะโอเค เอาหัวข้อนี้นะ ไม่ใช่หัวข้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งต่อจากด้วยสอบกลางภาคและสอบปลายภาคด้วยนะคะทุกคนก็จะว่ามีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีประทับใจของเราด้วยนะคะเช่นกันนะคะก็คือแต่ว่าอย่างใดหนึ่งแล้วก็สรุปแล้วที่น่าสนใจอ่านหนังสือด้วย ต้องสอบกับพาอ่านหนังสือด้วยจ้า ถ้าอ่านหนังสือเยอะจะได้เกรด A เกรด B ด้วยนะคะ ทุกคนเกรด C เกรด3ก็ได้นะคะ ก็คือว่าจะได้ที่มีมาตรฐานที่วิธีทันนะคะ ก็หัวข้อกับหัวข้อไปนะคะ ก็น่าจะโจทย์เยอะหน่อยนะคะ วันนี้โจทย์เยอะมากเลยนะคะพอสมควรแล้ว ซึ่งประดับประดาอันนี้นี่โจทย์ยังไม่เสร็จใช่ไหมอันนี้โจทย์ยังไม่เสร็จนี่ของวันใหม่ของวันแรกด้วยก็ คือเล่มนี้ที่ยังไม่ใช้ที่ยังเขียนยังไม่เสร็จไม่หมดที่ยังไม่ใช้เลย ที่ยังไม่ใช้เลยนะคะ หัวข้อแค่นี้แหละไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะแยะนะคะหรือว่ามันจะเป็นที่ได้หนึ่งทำไมอ่ะคือว่าใช้อีเล่มนี้ด้วย ซึ่งมาดูของเขาก่อนกันดีกว่านะคะ จะเป็นปากกาสีดำไว้สอบได้นี่ที่เขียนปากกาลบคำพิมพ์มันทับปากกาสอบกลางภาคได้ด้วยนะคะ แต่ว่าซื้อลายแท่งซื้อลายด้ามด้วยนะคะ ก็ซื้อไว้ใช้อ่านหนังสือไว้สมุดไว้ด้วยสมุดแล้วก็จะมีอ่านหนังสือสอบอ่านหนังสือทุกวิชาด้วยนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับมีอะไรบ้างนะคะ ก็เก็บรายละเอียด วันนี้สอบกลางภาคต่ออ่านหนังสือเยอะตั้งใจเรียนนะจ๊ะจะได้เกรด A เกรด C จะได้ เสร็จไวๆด้วยนะคะทุกคนซึ่งสอบกลางภาคมีหัวข้ออะไรบ้างนะคะสรุปแล้วจะบอกรายละเอียดบ้างด้วยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางเรียนมหาลัยวันที่ 21 นะคะ จะสอบกลางภาคนะคะของเรา ซึ่งต่อจากว่าสอบกลางภาคได้ดูแล้วก็สอบกลางภาคของเราด้วย คือว่าสอบกลางภาคใช่ไหม คือ <laughs> ดีคือว่า เก็บละเอียดก็คือนะอ่านหนังสือเตรียมตัวจะประกาศสอบด้ามด้วยนี่ของยี่ห้อนี้นะจ๊ะทุกคนคะ ถือว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> ไม่ต้องเครียดอะไรเลยนะคะ ต้องตั้งใจเรียนหนังสือเรียนรู้ให้ดีดีๆ เกรด เกรดซีตั้งใจเรียนด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดเลิกให้กำลังใจนะคะ คอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดเลิกกดติดตามนะ ฝากติดตามคอมเมนต์ด้วยนะคะ ติดตามด้วยนะคะ ช่องยูทูบนะ อย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ ติดตามด้วยนะคะ ก็คือแต่ว่าวันนี้สอบกลางภาคเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็วันที่สอบกลางภาควันแรกนะคะ ก็ไม่ได้ว่าง ไม่ว่างเลยใช่ไหมนะคะ เพราะว่าจะเป็นสอบอะไรบ้าง สอบกลางภาคของเราซึ่งสรุปแล้วมีอะไรบ้างนะคะ ถูกใจถูกใจเลยนะที่หนีตายเลยดีกว่า ก็คือว่า ใจใช่ไหม น่าจะใจใช่ไหมนะของเราเลยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย